สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ IT สามร้อยหกสิบ Channel นะครับ และนะครับวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเทคนิคดีๆนะครับที่จะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ Backup Bookmark นะครับใน IE Explorer นั่นเองนะครับ แต่จะมีวิธีการยังไงนั้นมาติดตามกันเลยนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับคลิกขวาที่หน้า Desktop นะครับเพื่อที่จะสร้างโฟลเดอร์นะครับ New นะครับโฟลเดอร์นะครับพิมพ์ชื่อ Export IE นะครับ เวลาที่เราเซฟ Bookmark หรือว่า Favorite ของ IE เราจะได้มาเซฟที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปครับ เปิด Intenet Explorer ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ไปที่รูปดาวนะครับ มุมขวามือด้านบนนะฮะ กดคลิกนะครับ แล้วก็มาที่แถบตัวนี้นะฮะ Add to Favorite นะครับ คลิกลงมานะครับ แล้วเราก็จะเห็น <coughs> แถบนะครับ Import and Export นะครับ ให้เรากดเข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะทำการ Export นะครับ ให้มาเลือกที่ด้านล่างนะครับ ก็คือ Export to a file นะครับ แล้วกด next ครับผม เราสามารถที่จะ export ในส่วนของ favorite นะครับ feed นะฮะ cookie นะครับ cookie ก็คือ username รหัส password ที่เราได้บันทึกไว้ในเครื่องนะครับ แต่ว่าในที่นี้เราจะเอาแค่ตัว favorite นะครับ แล้วก็ bookmark นั่นเองนะฮะ กด next เลยครับ และเราก็กด next ต่อไปครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือเราจะ browse ไปที่เบราว์เซอร์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็กด save ครับ กด export ครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ โดยการลบเจ้าตัว bookmark เดิมที่ผม bookmark ไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามา import กันเลยครับ ก็ไปที่แถบด้านบนเหมือนเดิมครับนะฮะ favorite นะครับ ดาวตรงนี้นะฮะ กดแถบด้านล่างครับ แล้วก็ import and export นะครับ เราจะมา import กันนะฮะ เราก็จะมาเลือก import from a file ตรงนี้นะครับ กด next ครับ แล้วก็เลือก favorite ครับ หรือ bookmark นั่นเองนะฮะ กด next ครับ แล้วเราก็ไป browse ในโฟลเดอร์ export IE นะครับ กด open ครับ แล้วก็กด next ครับ กด Import เลยครับผม เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาดูนะว่าตัว Bookmark ของเรามาแล้วหรือยัง นี่นะฮะเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสำหรับเทคนิคดีๆที่เรามาฝากกันในวันนี้นะครับ ก็คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอชุดหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ